สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ดูกันด่วนๆนะครับ ยังคงอยู่ในเรื่องราวของวอลเลย์บอลหลังจากที่เวียดนามเนี่ยสร้างข่าวฉาวให้กับวอลเลย์บอลขึ้นมา ตอนนี้วงการกีฬาทั่วโลกกำลังจับตามองข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยเขาสั่งตรวจสอบเพศของนักกีฬาเวียดนามสองคนได้แก่ดังที่ห่องและก็เหงียนฟองกวิงนะครับ ซึ่งผลตรวจชี้ว่ามีนักกีฬาหนึ่งรายของเวียดนามเนี่ยไม่มีสิทธิ์แข่งขันตามข้อ สิบสองจุดสอง ของข้อบังคับของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ก็คือพูดตามตรงว่านักกีฬาคนนี้ผิดกฎ หนักมาก จนทำให้เวียดนามถูกปรับแพ้ทุกนัดนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมารายงานว่าผลตรวจเพศสภาพเนี่ยไม่ผ่าน เพราะมีหนึ่งคนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้ชายแล้วมาแข่งกับผู้หญิง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทั่วโลกรับไม่ได้พอข่าวนี้ออกมาครับคุณผู้ชม วงการวอลเลย์บอลทั่วโลกต่างออกมาด่าออกมาวิจารณ์ออกมาประณามเวียดนามหนักมากว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เสพติดชัยชนะจนลืมความเป็นกีฬาไปเลย เวียดนามโดนหนักมากจริงๆ เกาหลีใต้กับจีนเนี่ยออกมาด่าผ่านสื่อว่า ไม่มีจิตสำนึก ทำไมถึงทำแบบนี้ เวียดนามตอนนี้โดนหนักมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม โดนหนักจริง คืออย่างที่บอกถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงว่า เวียดนามใช้ผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงเนี่ย ผมบอกเลยว่าวงการวอลเลย์บอลเวียดนามอ่ะ อยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องพูดว่าทางฝั่งเวียดนามตอนนี้ก็ยังไม่ยอมรับคุณผู้ชม ยังไม่ยอมรับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยออกมาบอกว่ามีนักกีฬาหนึ่งรายไม่ผ่านอ่าเรียกได้ว่าไม่ผ่านการตรวจเพศสภาพ ก็คือไม่มีสิทธิ์แข่ง แต่เขายังไม่ได้ระบุเจาะจงว่า เป็นเรื่องเพศหรือการใช้สารกระตุ้นหรือปัญหาเอกสาร ก็คือพูดง่ายๆว่าเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่เราแค่มองว่าโหเขาแบนขนาดนี้ปรับแพ้ทุกนัดตัดสิทธิ์จากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆ ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่หนัก แต่ตอนนี้ พอเขายังไม่ประกาศหรือเจาะจงอย่างเป็นทางการเนี่ย ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติยังไม่ประกาศใช่ปะเวียดนามเนี่ยมันก็มีเรื่องค้าน เรื่องค้านออกมา เวียดนามก็คือขวางโลกอะไม่สนก็บอกว่า ใครก็ด่าก็ด่าไป แต่เขามองว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎ เพราะล่าสุดเนี่ยสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามอย่าง เขาออกมาบอกว่า จริงๆสาเหตุที่อาจจะทำให้วอลเลย์บอล ยู ยี่สิบเอ็ด หญิงของเวียดนามเนี่ยโดนตัดสิทธิ์โดนแบนจากการแข่งขันเนี่ยก็คือเรื่องของสูติบัตรของนักกีฬาหลังพบนักกีฬาสองคนมีวันที่ออกสูติบัตรไม่ตรงตามวันเกิดรายหนึ่งออกหลังคลอดหนึ่งปีอีกคนหลังคลอดสองปีแม้ว่า วี เอฟ วี จะชี้แจงแล้วว่ามีข้อมูลที่ตกถูกต้องแต่ฝ่ายจัดก็ยังไม่อนุญาตให้ทั้งสองลงสนาม แล้วก็สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามบอกอีกว่าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่มีใครทักท้วงพวกเขาเรื่องเอกสารเลยแต่กลับถูกตรวจสอบและลงโทษในช่วงท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจึงต้องการให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติออกมาอธิบายอย่างเป็นทางการว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาและชื่อเสียงของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามก็อย่างที่บอกว่ามันมีช่องให้เวียดนามออกมาตอบโต้เพราะว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยเขายังไม่บอกว่าเวียดนามอ่ะ ผิดจุดไหนกันแน่ๆ ซึ่งตอนนี้ก็เวียดนามก็เริ่มออกมาบอกแล้วว่าพวกเขาไม่ผิดอาจจะผิดเรื่องของสูติบัตรก็อ้างนู่นอ้างนี่เพราะฉะนั้นอยากให้มันชัดเจนนะครับก็ต้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติออกมาประกาศเลยว่าที่แบนเวียดนามเนี่ย คนที่ ไม่มีสิทธิ์แข่งในรายการที่ผ่านมาเพราะตรวจเพศสภาพไม่ผ่านเป็นเรื่องอะไร ถ้าเรื่องเพศนะบอกเลยว่าเวียดนามไม่มีทางออกมาตอบโต้อะไรแล้วมันก็ชัดเจนซึ่งผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาคงออกมาแถลงในเร็วๆนี้ครับสำหรับเรื่องนี้นะรอติดตามแต่ตอนนี้เวียดนามไม่ยอม เถียงสุด ขวางสุดชี้ชัดยังไงก็ไม่ผิดไม่ได้โกง แต่ถ้าดูจากภาพจริงๆคนดูกีฬาจริงๆอ่ะคุณผู้ชมก็เห็นว่า ผู้เล่น สองถึงสาม คนของเวียดนามทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทรงคือผู้ชายอ่ะถูกต้องปะ ดูก็มองออกแล้วคนในวงการวอลเลย์บอลอย่างโค้ชเซอร์เบียยังบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมตัวมาสู้กับผู้ชาย คือตอนนี้ทุกคนอ่ะมองว่าเป็นผู้ชายหมดแต่มีที่เดียวที่ บอกว่าไม่ใช่คือเวียดนามเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะทำให้เวียดนามร้อง รอออกมาพูดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติซึ่งผมคิดว่าเร็วๆนี้เขาคงออกมาบอกนะครับ จากนั้น เรื่องของเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ผ่านไปใช่ไหมเดี๋ยวเชื่อว่าคงมีบทลงโทษคงมีการแถลงอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เขาคงมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดนะ ล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวเวียดนามเนี่ยเขาจะมาแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่าเวียดนามชุดใหญ่เนี่ยมีตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยคือเดอะแบกของเวียดนามชุดใหญ่ ตบทำลายสถิติโลกมาแล้วคนนี้หนักกว่า ยู ยี่สิบเอ็ด เพราะทรงเนี่ยผู้ชายจะจัดเลยแต่เวียดนามก็บอกว่าตู้เย็นเนี่ย คือผู้หญิงแน่นอนแต่ถ้าใครสังเกต เวลาแข่งรายการระดับชิงแชมป์โลกที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติยอมรับหรือตีที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ ที่เวียดนามเนี่ย ที่เตะที่ตีที่อื่นน่ะ ตู้เย็นก็ไม่ค่อยมาเพราะกลัวเรื่องตรวจ แต่ล่าสุดเนี่ย นักข่าวของเวียดนามนะก็มีนักข่าวไทยรัฐโดยพี่ต้อมเนี่ยเขาไปถามว่าพอเวียดนามเจอเหตุการณ์แบบนี้กลายเป็นข่าวเฉาไปทั่วทั้งโลกเนี่ยว่าผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงบ้างตรวจสอบเพศสภาพไม่ผ่านเนี่ย จะยังส่งตู้เย็นที่สถานะตอนนี้ยังก้ำกึ่งอยู่ยังไม่มีการตรวจเนี่ยมาแข่งชิงแชมป์โลกหรือเปล่า ล่าสุดนักข่าวเวียดนามบอกว่ายืนยันว่าตู้เย็นณตอนนี้ยังไม่ถอนตัว และเตรียมเดินทางมาช่วยเวียดนามในชิงแชมป์โลกที่เมืองไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึง เจ็ด กันยายน เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไปอย่างที่พูดหรือเปล่าเพราะที่ผมตามข่าวเนี่ย เขามักจะเทเว้ยเขาจะออกข่าวบอกตู้เย็นมาแน่มาแน่แต่สุดท้ายไม่มา เพราะกลัวเรื่องตรวจ เพราะตรวจมาผมรู้สึกว่าตู้เย็นเนี่ยแหละ โดนแน่ โดนจริงๆแน่นอนอ่ะ รอติดตามอาจจะเป็นแบบ แต่ถ้ามาแล้วตรวจเออถ้าสมมติว่ามาแล้วตรวจแล้วปรากฏว่าเออ จริงๆนะเรื่องนี้จะจบ เวียดนามก็ตรวจแล้วก็เอาใบนู่นนี่นั่นออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยนี่คือผู้หญิงจริงๆมันจะได้จบแต่ตอนนี้ทางเวียดนามเองก็ไม่ตรวจเหมือนว่าเขาก็ พูดตามตรงว่าเขาก็ไม่มั่นใจไม่มั่นใจก็คือ นี่อาจจะเป็นผู้ชายหรือแบบที่มีโครโมโซมผู้ชาย มากกว่าผู้หญิงอะไรประมาณนี้ หนักครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังไม่จบกันง่ายๆถ้าที่ตามข่าวมาเดือดแน่นอนคือยังไงตอนนี้ทั่วโลกในวงการวอลเลย์บอลก็ไม่เอาเวียดนามแล้วเพราะว่า สร้างเรื่องข่าวฉาวแล้วมันเรื่องที่รับไม่ได้จะเอาผลชนะจนลืมสปิริตของกีฬาไปแล้วนะครับ คือสรุปถ้าเรื่องนี้อยากจะชัดเจนจริงๆนะ ให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติออกมาประกาศแบนเพราะอะไรเรื่องเพศสภาพหรือเรื่องอื่น จะได้ชัดเจนไปเลยแล้วก็เวียดนามเนี่ยไปตรวจแล้วก็เอาหลักฐานให้ทั่วโลกได้เห็นว่าสองคนนี้ สองถึงสาม คนที่เวียดนามใช้งานเนี่ย เป็นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจบ นี่มันก็ชัดเจนแต่ที่เวียดนามโดนด่าตอนนี้เพราะเขาไม่ตรวจ ไม่ตรวจมันก็ดูเหมือนว่า เวียดนามโกงอะพูดง่ายๆนะรอดูเรื่องนี้นะครับโอ้โหเดือดแน่นอน สุดท้ายเนี่ยเอาความจริงมาพูดกันทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ ด้วยดีใช่ป่ะเออเพื่อนๆเราคิดเห็นยังไงโหตามข่าวนี้ไปเดือดจริงๆทางฝั่งเวียดนามเขาก็งัดข้อมูลข้อมูลออกมาใส่เต็มเลยนะ นะเดี๋ยวรอดู จากนั้นผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยซึ่งผมต้องไปเกาะติดด้วยในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจนถึง เจ็ด กันยายนที่เมืองไทยเนี่ยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับโดยมี สามสิบสอง ชาติจากทวีปทั่วโลกเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขัน โค้ชออสนะครับก็ นำทีมฝึกซ้อมโค้ชออสก็เผยถึงเรื่องของนักกีฬาเวียดนามที่โดนตรวจเพศและถูกตัดสิทธิ์ชิงแชมป์โลกด้วย โค้ชออสบอกว่ามันเป็นเรื่องระเบียบของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติมันเป็นสิทธิ์ของทีมผู้แข่งขันว่าแต่ละทีมเนี่ย request อะไรบ้างแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มีการตรวจยังไงก็เป็นเรื่องของระบบซึ่งมันก็เคยมีเรื่องพวกนี้มาเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเราก็เคยแข่งขันกับนักกีฬาเพศชายมาซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปตามระเบียบของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับก็โค้ชออสก็บอกว่าก็เคยแข่งกับผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองโค้ชออสก็มองว่า ก็น่าจะเป็นผู้ชายวะ ซึ่งใครๆทั่วโลกก็มองว่าจะเป็นผู้ชายทั้งนั้นน่ะตู้เย็นตู้แช่อะเอาพูดตามตรงมีที่เดียวที่ไม่ใช่คือเวียดนามอ่ะ เออ นะอยากให้ออกมาชัดเจนจะได้ชัดเจนไปเลยว่า คือตอนนี้เรามีหลักฐานแต่มันยังไม่แบบไม่มี official ไงใช่ป่ะเออรอดูส่วนการฝึกซ้อมของวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับก็สู้เต็มที่แน่นอนในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ล่าสุดมี หลายๆคนนะอย่าง นี่ครับโมเมธนัชชาเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าหลังจบ วี เอ็น แอล ทีมก็วางแผนเตรียมร่างกายอย่างดีไม่ได้มองข้ามการแข่งขันช่วง ที่ผ่านมาก็ทำร่างกายอย่างหนักทั้งก่อนแข่งและช่วงแข่ง ก็จะทำผลงานให้ดีนะครับเขาบอกว่าการได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับโลกอย่างจีนเนี่ยถือเป็นการเตรียมทีมที่ดีมากความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนค่อนข้างดีและปีนี้ก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศการได้เจอผู้เล่นตัวสูงใหญ่ช่วยทดสอบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแมตช์สำคัญในชิงแชมป์โลกนะครับก็ รอติดตามนะน่าสนใจแล้วก็ขอบคุณภาพจากไทยรัฐสปอร์ตด้วยนะครับ อืมนอกจากนี้ก็มีปิยนุช ปิยนุชแป้นน้อยก็บอกว่า ทีมเนี่ยทำร่างกายมาดีโดยตลอด เป้าหมายรอบแรกทีมต้องการชนะทุกแมตช์แต่จะโฟกัสทีละแมตช์เพราะแต่ละแมตช์สำคัญต่อทีมทีมทีมอยากเก็บแต้มแต่ละแมตช์ให้ดีที่สุดรอติดตามก็เป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในชิงแชมป์โลกกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะแล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเขตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเขตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ